โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้เนาะผมก็มีแอปพลิเคชันนะครับในการสร้างรายได้ออนไลน์จะมาแนะนำเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยแอปพลิเคชันที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆเนาะมีชื่อว่า Cavo App นะครับ เป็นแอปแนวดูโฆษณานะครับ หรือว่าวิดีโอนั่นเองเนาะ ซึ่งแอปนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าสายฟรีเนี่ยสามารถเล่นได้แบบ 100% เลยนะครับ การถอนเงินเนี่ยก็จะเป็นการถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารนั่นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ อยากทราบรายละเอียดหรือว่าวิธีการทำงานต่างๆเพิ่มเติมของแอปแอปนี้เนาะก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่สนใจเนาะก็ไปดาวน์โหลดแอปนี้มาเล่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะ ก็หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับมันก็จะเด้งมาหน้าแบบนี้เนาะ ให้เรากดไปที่ Sign up เลยนะครับ ที่จริงเนี่ยมันจะมีการลงชื่อผ่านบัญชี Google กับ Facebook ด้วยนะครับ แต่อันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมทำแล้วมันไม่ผ่านนะครับ มันไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรเนาะ ก็ผมก็เลยทำการสมัครข้างบนเอานะครับ ก็วิธีการสมัครเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ อันแรกนะครับจะเป็น username ในการเข้าสู่ระบบนะครับ ส่วนอันที่2นะครับ full name ก็คือชื่อจริงของเรานั่นเองนะครับอันที่3เป็น password ในการเข้าสู่ระบบ แล้วก็อันที่4จะเป็นอีเมลนะครับก็ให้กรอกตามนั้นเลยเนาะ แล้วก็อันนี้ gender นะครับจะเป็นเพศนะครับ ถ้าเพศชายก็เป็น male นะครับ ถ้าเป็นเพศหญิงก็เป็น female นะครับ อันนี้ country นะครับ เราก็เลือกเป็น Thailand ไป แล้วก็ language เราก็เลือกเป็นไทยไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ทำการกด sign up ที่เป็นปุ่มสีฟ้าๆนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับวิธีการในการสมัครแอปแอปนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในแอปกันนะครับ ว่ามันมีวิธีการในการทำงานอย่างไรบ้างนะครับผม โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมทำการล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอหน้านี้แบบผมเลยนะครับ สำหรับสายฟรีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สมัครเข้ามาใหม่นะครับ มันจะมีอยู่2แพ็กเกจอันบนนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถมารับเล่นฟรีได้นะครับแพ็กเกจอันนี้เนี่ยอันแรกเนาะอันแรกเนี่ยจะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ 90 วันนะครับ สามารถสร้างรายได้อยู่ที่ วันละ 0.1 ดอลลาร์นะครับอีกอันนึงเนี่ยอันนี้เนี่ยจะมีการจำกัดสิทธิ์เล็กน้อยเนาะเพราะว่าอันนี้เนี่ยจะได้เงินค่อนข้างเยอะนะครับ ก็แพ็กเกจนี้เนี่ยจะมีอายุแค่ 30 วันเนาะแล้วก็จำกัดแค่ 10,000 คนเท่านั้นนะครับ ก็ใครที่สมัครมาแล้วก็รีบมากด Subscribe กันนะครับ สำหรับแพ็กเกจอันนี้นะครับก็จะได้รับรายได้อยู่ที่วันละ 0.5 ดอลลาร์ทุกวันเลยนะครับ เป็นระยะเวลา 30 วันเนาะก็วิธีการนะครับให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่มสีฟ้านะครับของแต่ละอันเนาะแล้วมันก็จะเขียนว่าคุณแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการสมัครสมาชิกแล้วก็ทำการกดโอเคไปนะครับอันนี้เนี่ยผมทำการ กดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆกดแล้วเนี่ยก็จะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงเนาะรอให้ระบบเขาทำการตรวจสอบนะครับอันนี้เนี่ยมันจะขึ้นว่าของผมเนี่ยได้ทำการกดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะไม่สามารถกดซ้ำได้แล้วเนาะ หลังจากที่มันอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวๆตรงนี้นะครับว่า Subscribe แปลว่าเราได้ทำการ ได้แพ็กเกจ2อันนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วหลังจากที่เราได้มาเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรต่อนะครับ วิธีการเล่นง่ายๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเนาะทำการกดเข้าไปในแต่ละแพ็กเกจนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยผมกดเข้ามาของแพ็กเกจแรกนะครับ มันก็จะมีบอกว่าแพ็กเกจนี้เนี่ยสามารถดูวิดีโอได้วันละกี่ครั้งนะครับอย่างอันนี้เนี่ยดูได้วันละ1ครั้งเนาะโอเคผมก็จะกดดูโฆษณาเลยนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เราดูโฆษณาจนจบนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ ก็คือเราไม่สามารถทำการดูได้แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมากดของแพ็กเกจ30 วันอันนี้ นะครับอันเมื่อกี้ที่ผมกดเนี่ยจะได้อยู่ที่ 0.1 ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ 3 บาทกว่าๆเนาะ ส่วนของอันนี้เนี่ยก็จะมีโฆษณาให้ดูวันละ 2 โฆษณานะครับ ก็จะได้เงิน ตก 2 อันเนี่ยรวมๆประมาณ 0.5 ดอลลาร์นะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เราทำการดูจนจบแล้วเนี่ย ก็จะสังเกตเห็นว่าแต้มด้านมุมบนขวาของผมเนี่ยมันเพิ่มมาเป็น 1.8 นะครับ ก็จากต้นคลิปเนี่ยผมมีอยู่ประมาณ 1.3 นะครับ ก็เฉลี่ยแล้วเนี่ย ต่อวันนะครับ ก็จะได้ประมาณวันละ 0.6 ดอลลาร์นะครับ หรือว่าประมาณวันละ 20 บาทนั่นเองเนาะสำหรับสายฟรีนะครับ แล้วก็สำหรับแอปนี้เนาะมันเหมือนจะเป็นแอปที่จะต้องมีการลงทุนด้วยนะครับ แต่แพ็กเกจลงทุนเนี่ยเขายังไม่เปิดให้ใช้งานในตอนนี้เนาะ ก็ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดให้เล่นฟรีนะครับ เราก็มาเล่นฟรีกันนะครับ แล้วเราก็จะมาพูดถึงในส่วนของการถอนเงินนะครับ วิธีการถอนเงินนะครับ เราก็กดไปรูปกระเป๋านะครับ ตรงด้านล่างขวานะ แล้วเราก็กดคำว่าเบิกเงินตรงนี้นะครับ การถอนเงินเนี่ยเราจะต้องมีกาโวไอ้ที่มันเป็น point อยู่ด้านบนขวาเนี่ยครบ 5 อันนะครับ ซึ่ง rate ของคาโวเนี่ยมันก็จะเท่ากับดอลลาร์นะครับ ถ้าเก็บสะสมครบ 5 เนี่ยก็จะมีค่าประมาณ 150 บาทนะครับ ซึ่งการถอนเงินเนี่ยแอปนี้เนี่ยก็จะมีการถอนเงินที่ค่อนข้างที่จะแปลกๆนิดนึงเนาะ ก็คือจะสามารถถอนได้ทุกๆวันที่ 10 20 แล้วก็ 30 ของแต่ละเดือนเนาะ ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถถอนได้ทุกวันนะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้เนาะในส่วนของการถอนเงิน ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ยังเก็บสะสมอยู่นะครับ ถ้าผมเก็บสะสมครบแล้วก็มันถึงวันที่ 20 นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการแลกแล้วก็จะมารีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะว่ามันถอนได้จริงไหมเนาะ แต่ก็แอปนี้เนี่ยผมไปศึกษามาแล้วนะครับ ก็มีคนที่เขาเพิ่งถอนไปเนี่ยเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ วันที่ 10 เนี่ยก็ได้จริงนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับจะเป็นส่วนแนะนำเพื่อนเนาะ ส่วนนี้เนี่ยก็ เมื่อเรา เชิญเพื่อนเนาะเราก็จะได้รับ 6% จากสิ่งที่เพื่อนคุณได้รับนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็โหลดมายังไม่มีรหัสเชิญเพื่อนเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดาวน์โหลดไปเล่นแล้วเนี่ยมีรหัสเชิญเพื่อนรบกวนทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนิดนึงเนาะเดี๋ยวผมจะนำมากรอกเพื่อรับโบนัสนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนาะผมก็มารีวิวแอปนี้คร่าวๆเนาะเป็นแอปหาเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารแบบฟรีๆนะครับไม่ต้องลงทุนเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถลองดาวน์โหลดไปเล่นกันได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ